เซียมาทำอะไรคะวันนี้เนี่ย
ดูควาย
มาดูควาย คุณแม่มาทำอะไรคะ
มานั่งรอลูกค่ะ
ฮะ เก็บไข่
ไข่อยู่ไหนอะทำไมต้องเก็บไข่อะ ไข่ไก่เหรอ ไปเก็บไข่ไก่กัน
โอ้
ไม่จิกไม่จิก โชว์ไข่หน่อย
ไปหาไข่กันต่อ
ไข่จิ๋วเหรอ ไหนโชว์กล้องหน่อย หมุนสิ
ช่วยกันหมุน เซญ่ามามากินแล้วนะคะ
กินแล้วอะไรอ่ะ
ว่าสีเขียว
ขย่าเร็ว มันต้องเอาไปแช่น้ำลูกมันถึงจะเอาออกได้
แข็งมากเลยอ่ะ
ฮะ ไม่ใช่ ไปเซญ่า let's go
เซญ่าพายเป็นเหรอลูก
ใส่เสื้อก่อนค่ะใส่เสื้อก่อนนะ
ต้องมาใส่เสื้อก่อน
ใส่เสื้อก่อนค่ะได้นะคะ
ไปเลยครับเดี๋ยวต้องฮอตเดี๋ยวก่อนรอให้พี่ก่อน
พายเรือให้มาม่าดูพายยังไง เมื่อกี้ พูดด้วยสิเมื่อกี้พูดว่าอะไร อ่ะบอกมาม่า
พูดว่าอะไรนะคะ ตะไคร้แล้วมันจะไปไหมอ่ะ
วิธีพายเรือของเซญ่านะคะ
อ้าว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  อ้าว
เซญ่า มาหาเพื่อนเหรอฮะ
ไหนเพื่อนเซญ่า
บอกพี่ควายหนูขอขี้หน่อยนะ
เดินหน้ามานิดนึงให้น้องขึ้นง่ายๆหน่อย
โอ้
โอ้โหเป็นไงนิ่มไหม ตัวมันนิ่มมาก
หลังจากนี้แล้วเราจะไปที่แปลงนาเพื่อที่จะเอาตัวไปคลุกโคลนคลุกน้ำเย็นๆพร้อมไหมครับ นี่เห็นไหมครับลึกๆเลยครับนั่นเห็นไหมครับเขาไม่ถอยมือหนีขึ้นมาเขายอมที่จะเอามือจุ่มลงไปนะครับเพื่อไม่ให้ต้นข้าวนั้นหักจังหวะที่3
ป๊าป๊าดูหน่อย
ได้ถุงมือยัง
ได้ถุงมือแล้ว
ไหนโชว์เพื่อนๆหน่อย
พี่แจ๊คมาหน่อย ปากแพ้ เข้าปากแล้วคน
ปักลงไปโอเค โอเคเก่งมากค่ะ
ใส่รับด้วยชูแขนขึ้น
เอาชูแขนขึ้น
แขนขึ้น
ใส่ขึ้นมาเลยค่ะ
เอาใครจะลงอีกแล้ว เอานั่งทับดิน
เสียหา
ค่ะ
ดูหน้าตาตัวเองสิ
ขอดูหน้าตาตัวเองหน่อย
เซย่าไปเล่นสนุกสนุกมา ตอนนี้เป็นไงคะ
ร้อน
ตอนนี้เซญ่าจะไปที่ไหนคะ
จะกลับบ้าน
จะกลับบ้านแล้ว ตอนนี้นะคะ เนี่ย โอ้โหหน้าโตมาก หลังจากที่โดนแดดมาลาเพื่อนๆก่อน อย่าลืมอะไรคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะบ๊ายบายค่ะ
วันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้สนุกมากเลย เย้